ส่วนในเหตุการณ์หนึ่งคุณผู้ชมครับอันนี้ก็จะออกหมายจับนะครับสำหรับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเป็นมือยิงเก๋ง
ค่ะ
อยู่ดีๆก็มายิงทั้งๆที่ไม่มีเรื่องบาดหมางกันมาก่อนเดี๋ยวไปดูคลิปกันครับ
อืม อืม
คุณปุ้มตกใจเลยนะฮะคุณผู้ชมครับ
อุ๊ย จ่อยิงแบบรัวๆเลยอะ
อย่างนั้นเลยฮะ ใช่ครับนี่เป็นภาพกล้องวงจรปิดที่จับภาพรถเก๋งคันสีขาวนะฮะก็คือขับออกมาจากท้ายซอยตามปกติแต่จู่ๆฮะผู้ชายคนนี้ที่ยืนอยู่ข้างรถจักรยานยนต์ริมถนนเนี่ยชักปืนยิงใส่นะฮะ
ค่ะ อื้อฮือ
รัวหลายนัดเลยนะครับ มีหนำซ้ำยังเดินตามอีกนะฮะยิงกลางถนนอีกนะครับส่วนรถเก๋งก็พยายามที่จะเร่งเครื่องขับหลบหนีแล้วครับ เหตุเกิดภายในซอยสามัคคี 35/1 อยู่ที่ถนนสามัคคีตำบลท่าทรายอำเภอเมืองจังหวัดนนทบุรีนะครับในช่วงประมาณสัก5 ทุ่มที่ผ่านมานี่เองเนี่ยฮะสถานที่เกิดเหตุเนี่ยลงไปตรวจสอบเลยนะครับ ก็ไปตรวจสอบไปพบรถเก๋งที่ถูกยิงคันนี้ฝากระโปรงท้ายรถเนี่ยถูกยิงด้วยอาวุธปืนขนาด 9 มม. ทั้งหมด 4 นัดด้วยกัน ห่างไปประมาณ 50 เมตรนะฮะหน้าอพาร์ตเมนต์ก็ไปพบปลอกกระสุนนี่นะครับเป็นปลอกกระสุนปืนขนาด 9 มม.เนี่ยตกอยู่ทั้งหมด 4 ปลอกด้วยกันเนี่ยครับมีการทำสัญลักษณ์ 4 ปลอกแบบนี้เจ้าของรถชื่อว่าคุณธีรพงศ์ก็ให้การว่าขับรถเข้ามาหาญาติในซอยแหละกำลังจะกลับบ้านเห็นไอ้คนที่ยิงเนี่ยจริงๆเขาก็บอกเขารู้จักกันนะ
ค่ะ
ชื่อว่านายอรุณ
อืม
ยืนอยู่ข้างรถจักรยานยนต์คันสีแดงนี่นะครับในภาพกล้องวงจรปิดที่เราเนี่ยฮะคันสีแดงเนี่ยครับ คือยืนอยู่ตรงนั้นเสร็จปุ๊บ เขาเหมือนว่าคนนี้เนี่ยตะโกนส่งเสียงโวยวายอยู่
เออ
แล้วอยู่ๆเนี่ยก็ นายอรุณก็ชักปืนออกมายิงใส่ท้ายรถหลายนัดเลย ไม่รู้ว่าสาเหตุที่ยิงไงยิงเพราะอะไรตกใจฮะก็เลยรีบขับหนีก่อนที่จะไปจอดอยู่หน้าปากซอยส่วนนายอรุณเนี่ยพอย้อนกลับมาก็รีบขี่รถจักรยานยนต์หลบหนีไปครับ
หลังเกิดเหตุคุณผู้ชมตำรวจก็ได้เข้าค้นหาผู้ก่อเหตุนะคะตามยุทธวิธีแล้วตำรวจไปเนี่ยไปแบบสวมเสื้อเกราะด้วยนะเพราะว่าอีกฝ่ายหนึ่งเขามีอาวุธปืนใช่ไหมแล้วไม่รู้ว่าเขาเป็นอะไรแล้วก่อเหตุแบบอุกอาจแบบนั้นตำรวจไปพร้อมเสื้อเกราะแล้วมีโล่กำบังเพราะว่าคนร้ายมีปืนนี่แหละแต่พอไปถึงเนี่ยค่ะนี่คือรถจักรยานยนต์ของเขาที่เราเห็นอยู่ตามคลิปเลยรถจอดอยู่แบบนี้แต่กลายเป็นว่าไม่พบตัวผู้ก่อเหตุนะคะแล้วก็ทราบว่าผู้ก่อเหตุเนี่ยขับรถยนต์ออกไปแล้วล่าสุดผู้สื่อข่าวก็ลงพื้นที่ไปยังที่เกิดเหตุเลยไปพบกับนายสมชายอายุ
ฮะ
62 ปีนายสมชายคนนี้เป็นลุงของผู้ก่อเหตุค่ะนายสมชายเล่าบอกว่าก่อนหน้านี้เนี่ยนายอรุณหรือว่าหลานนี่นะไม่ได้เป็นคนอารมณ์ร้อนอะไรเลยแต่ตอนหลังเป็นคนดูแลหอพักกลายเป็นคนละคนชอบเอาปืนมายิงใส่บ้านเอาปืนมายิงใส่รถแบบไม่มีสาเหตุค่ะแล้วก่อนเกิดเหตุเนี่ยช่วงบ่ายมีคนบอกว่า นายอรุณเนี่ยพูดออกมาว่าจะฆ่าคนอ้าวฟังแบบนี้ แล้วพอตกดึกเกิดเหตุการณ์แบบนี้คุณผู้ชมทำไมมันพอเหมาะพอเจาะค่ะแต่ก็ไม่รู้ว่าจะไปก่อเหตุกับใครหรือมีเรื่องผิดใจกับใครแล้วก็จริงๆแล้วเนี่ยทางด้านคุณสมชายบอกว่าคนแถวนี้เนี่ยเอาจริงๆก็คือเป็นญาติกันทั้งนั้นแหละคือตัวเขาเองเนี่ยก็พยายามเตือนพยายามบอกหลานตลอดนะแต่ว่าเจ้าตัวก็ไม่เคยฟังเสียงนายสมชายลุงผู้ก่อเหตุค่ะ
คำรามตั้งกระบ่ายแล้วตอนก่อนมันไม่มีอะไรนะเป็นหลาน
เป็นหลานของน้า
ผมเลย เตือนมันมึงจะไปยิงใครก็นะ ผมก็บอกมัน มันต้องมีตังค์มันก็ ฮึบฮึบฮึบอยู่เรื่อย มีตังค์ไม่ได้ แต่ตอนแต่ก่อนมันกินน้ำกระท่อมตอนนี้มันเลิกกินแล้วเปล่าเราก็ไม่รู้อีกคนแถวนี้ถ้าเห็นมันเนี่ยจะ ไม่คุยเลยเงียบ แต่อย่างกับพึ่งแตกดังเห็นในรุ่นมานี่อย่างพึ่งแตกดัง กลัวไง ความกลัวของคน
ตอนนี้เขาหนีไปไหนนะรู้ไหม
ผมไม่รู้เลยเขาว่าไม่รู้แต่ญาติเขาบอกเดี๋ยวมันจะไปมอบตัว
เนี่ยคุณสมชายให้ข้อมูลบอกว่าแต่ก่อนกึบกึบอยู่เรื่อยคือหมายถึงดื่มเป็นประจำใช่ไหมและก่อนหน้านี้ก็มีดื่มน้ำกระท่อมด้วยผู้สื่อข่าวถามต่อคุณผู้ชมแล้วตอนนี้ล่ะเป็นยังไงบอกผมก็ไม่รู้เหมือนกันแต่ว่าเบื้องต้นนะคะตำรวจชุดสืบสวนสภ.รัตนทิเบศก็เร่งตรวจสอบกล้องวงจรปิดทั้งยังจุดเกิดเหตุแล้วก็ตามเส้นทางที่คาดว่าคนร้ายเนี่ยจะหลบหนีและเตรียมออกหมายจับแล้วนะคะคาดว่าจะได้ตัวเร็วๆนี้แหละค่ะ
ก็จับมาดำเนินคดีก่อนอันที่หนึ่งเลยใช่ไหมครับอันที่สองก็คือต้องไปตรวจสอบว่าเกิดอะไรขึ้น
ค่ะ สาเหตุคืออะไรเนาะ
นะฮะแล้วก็หาต้นตอให้เจอถ้าป่วยก็รักษาเข้าสู่กระบวนการการบำบัดต่อไป
เนี่ย มีเจ้าของรถเนี่ยคุณธีรพงษ์ที่ขับรถคันนี้เขาบอกจริงๆแล้วรถคันนี้เขายืมเพื่อนเขามาเขาก็เลยไม่รู้ว่าตัวเขาเองเนี่ยรู้จักนะกับนายอรุณใช่ไหมแต่ว่าตัวเขาเนี่ยไม่ได้มีเรื่องบาดหมางกับนายอรุณหรือนายอรุณเห็นรถคันนี้นายอรุณมีเรื่องกับเจ้าของรถตัวจริงหรือเปล่าก็เลยไปก่อเหตุอันนี้เป็นประเด็นอีกประเด็นหนึ่งนะคะที่ฝั่งผู้เสียหายเนี่ยเขาตั้งข้อสังเกตไว้
ก็ดำเนินคดีตามกฎหมายครับ
เพราะทำแบบ